ครับก็สวัสดีนานานักตกปลานะครับ วันนี้ก็เป็น เย็นวันเสาร์ที่ 28 กันยานะครับที่เรา ห่างหายจากการตกปลาไปเกือบ 3 อาทิตย์เลยนะครับ2อาทิตย์กว่าไม่ได้จับเบ็ดเลยนะครับ ก็ มีวันหยุดน้อยแล้วก็ติดภารกิจด้วยก็ทำให้เรา วันหยุดหายไปนะครับ ก็ มาหยุดอีกทีช่วงสิ้นเดือนกันนะครับ ลงหมายเดิมจาก EP ล่าสุดก็คือ ลำแม่ลาสิงห์บุรีนะครับ ก็ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ ก็ขอ ความอนุเคราะห์จากท่านสวนะครับ ขอมาลงแพส่วนตัวท่านนะครับ ก็ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ ให้ความอนุเคราะห์เรามานะครับ ก็ จริงหมายนี้ไม่ต้องถามนะครับ ว่าลงแพได้ไหมไม่ได้เปิดรับนักตกปลานะครับ เห็นจาก EP ที่แล้วนะหลายท่านก็ถามมานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ อันนี้แพส่วนตัวไม่ใช่แพรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ เอาครับลงละเดี๋ยวเราลุยกัน ไปครับ ไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้ก็ เกือบ6 โมงแล้วนะครับ ที่มาเย็นเพราะว่าที่เนี่ยปลากินกลางคืนนะครับ เห็นจากคลิปที่แล้วก็กินตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 2ตี 4ประมาณนั้นครับ ก็ลองดูครับ ไปลุย มีดึงแวดนึงนะครับ ไม่รู้หลุดหรือยังฮะ อยู่คนเดียวแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ พอเรามัวกดกล้องกดอะไรก็ปลาละแล้วนะครับเมื่อกี้ก็แวบแวบแวบนะผมมัวกดกล้องกลับไปแล้ว ตัวแรกไม่ได้ เอาครับลุ้นกันมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโดนดึงแล้วนะครับ ก็ ถือว่ามีลุ้นนะฮะ เอาครับ เดี๋ยวรอทีมงานเรามา นี่ก็คุกคักหน่อยครับ พอละกดกล้องกดอะไรก็ปลาหลุดแล้วไปแล้วจะได้นะลากแรงด้วยไปลุยต่อครับ อ้าวพี่เหรอ พี่เหรอ ช้อนปลาพี่หน่อย มาถูกเวลาเลยว่ะ โอ้ เฮ้ย เอ้าช้อนไม่โดนนะ เฮ้ยพี่ว่าเองดูสวิงบ้างไหม เดี๋ยวนะใจเย็น โอเค มาถูกเวลามากน้อง
ถูกเวลาพี่ดิ
สวัสดีครับ เดินดุ่มๆมาโอเค ได้อยู่ตัวนี้ ทุ่มครึ่งครับมาแล้วแต้มแรกนะฮะ วุ่นอยู่คนเดียววิ่งปลดกล้องปลดเลยหลุดไปหลายตัวแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกใสๆบิ๊กๆเลยนะฮะ ผ่าไปสลายตัว ดูความโหดของปลาแม่ลานะครับ ดวงเก่าดวงเบ็ดเก่านะครับ พวงเบ็ดเก่ายังติดปากอยู่เลยนะฮะเนี่ย ครับนี่พวงเก่านะครับ นี่เป็นพวงผมนะฮะ โอ้โห โหดจัดนะ ขาดขาปากไว้มากินนะโอ้โหแน่นอน ครับ เรียบร้อยครับ วืดมา2ทีก็ ตัวที่3เอาได้แล้วนะครับก็ ลากยาวโอ้โหยอมใจเลยนะครับปลาตัวนี้ เบ็ดพวงเก่ายังติดปากอยู่เลยนะครับแล้วเบ็ดติดปาก3ตัวเป็นของพวงเก่าติดมา2ตัวครับเป็นของเราตัวหนึ่งนะครับเพราะเราใช้เบ็ดเดี่ยว สู้ยิบตานะครับแล้วก็กินโหดมากลากแวดยาว จังหวะเยอะอยู่พอดีน้องพีมาพอดีนะครับมีคนตักปลาให้ไม่งั้นก็น่าจะชุลมุนอยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่า น้าอามก็ ยังกระปองยังมาไม่ถึงนะก็คนเดียวนะตอนนี้ทุ่มกว่าครับ ทุ่มยัง ไม่2 ทุ่มดีนะได้แล้วถึงแต้มตุนไว้นะฮะ ไปครับลุย ลุยต่อ ช่วงค่ำนะครับสัก3 ทุ่มกว่า มาอีกดอกนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะแกะปล่อยครับ วันนี้ตั้งใจเอาปลาใหญ่อย่างเดียวครับปลาเล็กเราปล่อย ไปครับแกะปล่อยกัน เดินผ่าแสงไฟแวบๆมาเลยเจ้าชายสายเสมอ สายทุกงานสายทุกทิศ ทุกรอบ <laughs> 3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มเพิ่งถึง
ไปขายของ
นี่ครับรอดตายแล้วครับมื้อนี้ครับ ให้อภัยนะครับน้ำเบนมาสายแต่ว่า ย่างหมูกระทะมาให้ครับ <laughs> กำลังหิวเลยครับใกล้ๆ4 ทุ่มนี่
เวลาหิวเลย
รอดตายครับปีนี้สู้ได้ยันเช้า มีแรงเยอะแล้วครับคืนนี้ขออนุญาตลุยก่อนครับ ตี 5:50ครับผมใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วครับก็ เมื่อคืนเงียบนะครับมีปลาตะเพียนมาเสริมตัวหนึ่ง แล้วก็ โดน ผักปอดชุดใหญ่เล่นงานไปชุดหนึ่งนะครับ หลังจากผักตบไปก็มีเรือมาลงขายนะครับก็มีหลายพื้นที่ธรรมชาตินะครับแบ่งๆกันทำมาหากินไป ก็ หลังจากนั้นก็เงียบยาวเลยครับมาจนหัวรุ่งเราหลับนะก็ มีมาดึงแอดหนึ่งก็หายนะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะอีกสักชั่วโมงก็จะกลับบ้านแล้วครับไปตัดต่อคลิปลงแล้วเพราะว่า เราไม่ได้ลงคลิปมา2 อาทิตย์แล้ว นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนดูลืมนะฮะ ครับเดี๋ยวเฝ้าอีกสักครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มทยอยเก็บของครับ ไปครับลุ้นต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง
สว่างคาตาเลย
คาตรา คาตาของแท้
ของแท้เลย ยังไม่ได้นอน
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ออกหากินได้เสมอใช่ไหม
ใช่ครับ แต่เราไม่นอน
แต่ปลาที่ตื่นสายคือปลาที่ไม่โดนเบ็ด
ใช่ ดวงมันแท้ๆ ดวงมัน
ปลาที่นี่แข็งแรงนะฮะ ดูครับผูกไว้ตั้งแต่ เมื่อคืนเนี่ยยังแข็งแรงเลยครับ โอเคครับ ไซส์ไม่ธรรมดา ดึงอะไรขนาดนั้น โอ้โห
ดูลากอะ <laughs> เมื่อกี้ ลากก็นึกว่าแบบ ไซส์ big big
เกินเลย เอาวะ เอา
ปล่อยปล่อยปล่อยนี่ปล่อยนี่ก็ได้
ปล่อย เอากลับคืนสู่ธรรมชาติ
เอา กลับมาไซส์3 กิโลแล้ว
ไปตามแม่มาตามแม่มา
ตามไปตามแม่มันมา
โอ้โหดึงก็แบบ
ตกใจเลย แล้วเสียงไม่ค่อยดังเลย
ไป กลับไปคือธรรมชาติ
ไป
แม่
ไปแล้ว
เช้าตื่นมาทำบุญเลยนะ ได้บุญ แต่ถ้าสัก10 โลไม่เห่าก็ปล่อย 6:10นะครับก็ มี ลากแป๊ดไปเมื่อกี้นึกว่าปลาใหญ่แล้วแต่เป็นตะโกกไซส์รุ่นๆนะครับแต่ ลากให้เราแบบใจหายใจฟั่มนะครับ คนนี้บอกโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
นึกว่าปลาใหญ่เมื่อกี้
แต่
เล่นเล่นน้องตะโกกให้
มันดึงเหมือนนะ ดึงเหมือนมาก
เหมือนเลยโอ้โหกะแบบวัดไซส์ตึงๆอ่ะ
แต่ว่ามันจะกินไม่กินเราก็ตั้งเป้าไว้แค่ 6:30นะครับก็เหลืออีกสัก10 กว่านาทีนะครับ กินก็กินไม่กินก็เก็บนะเราช้ำกันมาทั้งคืนแล้วนะ
โดนยุงซ้อม
ไม่ได้ช้ำกับปลานะ
โดน
ช้ำกับยุง
ช้ำกับยุง
หมายที่ชุมแน่นอนครับตำนานเลยหมายตำนานสิงห์บุรีเลย ชุมสุดๆยุงนะฮะ ลองมาดูครับก็ อย่างที่บอกครับแพนี้ไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวนักตกปลานะครับก็ อย่างใครจะมาเนี่ย ด้านหลังเราไล่ไปนะครับ ลงได้หมดเลยนะครับ หลังไล่ไปนะครับยาวๆเลยนะครับเห็นเป็นลำยาวๆเห็นมีต้นไม้ก็ลงได้ตลอดแนวเลยนะครับ
ได้ตลอดแนวแนวนู้น
ก็ส่วนมากปลากินกลางคืนครับ กลางวันก็ลองลุ้นกันเอานะครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันครับ นะครับ ตามที่บอก 6:30นะฮะก็ กินไม่กินก็ต้องกลับแล้ว <laughs> เหนื่อยทั้งคืนแล้ว วันนี้ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะมันก็มีดึงบ้างเอาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ วันนี้กับผลงานที่ได้กลับไปนะฮะ ตัวหนึ่ง ได้ <laughs> กลับไปตัวหนึ่งก็ยังดี
ดึงไปหลายที
ดึงหลายที่นะก็
ได้
วืดมากแล้วบ้างฮะมันเป็นความผิดของอาเบนด้วยแหละที่มาช้านะครับทำให้ผมต้องมัวกดกล้องด้วยอะไรด้วยฮะผมไม่โทษตัวเองหรอกผมพูดเพื่อนหมด
มาช้า
<laughs> ผมไม่เคยผิด
ครับแต่ผมมานะ
<laughs> ก็ เช้านี้ก็มีเข้ามาทักทายอยู่บ้างนะครับก็ เป็นธรรมชาติของการตกปลานะก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช่ อย่าไปซีเรียสครับ
ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับปลาไซส์แบบนี้นะครับก็โอเคละ ก็ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมและยอด subscribe ทุก sub นะครับ โอเคครับทริปหน้าเดี๋ยวว่า ช่วงนี้แม่น้ำมันค่อนข้างยากในพื้นที่สิงห์บุรีครับเขาปล่อยน้ำเหนือมาแล้วระบายน้ำ จะล้นตลิ่งหมดแล้วเราก็ต้องมาหาหมายน้ำนิ่ง
ต้องเฝ้าระวัง
เดี๋ยวต่อไปก็จะเห็นทริปที่เรามา หาหมายน้ำนิ่งนอนเฝ้ากันกลางคืนบ่อยหน่อย นะครับทนทนดูนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ